ฉากโชว์ของเรื่องเลยค่ะ ไม่ใช่การออกแอคชั่นหมัดเข่าศอกแต่เป็นกล้ามทั้งมัดของพระเอกอั้มอธิชาติตั้งแต่คอยันท้องน้อยที่ได้โผล่ออกมาในละครเพลิงฉิมพลี เรียกว่าร้อนแรงน้ำตกแทบแห้ง โดยหนุ่มอ้ำช่วยนางเอกเบลล่าราณีรอดอุ้งมือเสือที่เตรียมตะครุบขณะอาบน้ำตก แล้วบรรยากาศพาไปเลยถือโอกาสสวีทให้มโนกันไกลซะเลย ฉากนี้ผู้กำกับอาตู่นพพลยกทีมงานเป่าจินจง ไปถ่ายทำกันไกลถึงน้ำตกเอราวัณจังหวัดกาญจนบุรี ภาพสวยสู้ซ่า พระนางถูกคู่หนุ่มอ้ำเปล่งพลังหวานเต็มที่ สาวเบลล่ารับอารมณ์อินจัดในตาหวานฉ่ำดูแล้วไม่รู้จะเย็นใจหรือจะร้อนไฟลุกสมชื่อละครเพลิงฉิมพลีเลยนะคะเนี่ย
เขาเรียกว่าเป็นการปลดปล่อย <laughs>
ถูกต้องครับ ถูกต้อง คือในเรื่องอะ <clears throat> มันต้องแบบสวีทกันมากใช่ไหมครับ มองตากันแล้วเกิดความรู้สึก คือเวลาคัตปุ๊บเราก็จะแบบว่าต้องหาผ้ามาห่มทีหนึ่ง แล้วเวลาจะนับปุ๊บก็ต้องเริ่มเล่นใหม่
อืม
เอ่อ ต้องพยายามบังคับกล้ามเนื้อไม่ให้มันสั่น
ใช่ เพราะว่าพี่อ้ำสั่นยิ่งกว่าหนูอีกอะ
ใช่ครับ
<chuckles>
คิดว่าน่าจะได้ภาพสวยนะครับ
เรา เรามองแล้วเออสวยมากมีทั้งม่านน้ำตกด้วย แล้วก็มีแดดด้วย
ครับ
ใช่ น่าจะสวยอยู่
และสำหรับเรื่องนี้ไม่ใช่แค่นี้ เราจะมีฉากแบบนี้อีกหลายฉากนะครับ
อีกเยอะค่ะ